วันนี้เราจะไปงานเปิดตัวครับผมรถไฟฟ้านะครับอี
ยืนยันว่าเลขพินที่แสดงอยู่บน
วี นะครับที่สยาม
เพื่อความปลอดภัยของคุณโปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนระบบสัญญาณด้วยเสียง
แมน ดาลีน่า สุวรรณภูมิโฮเทลครับงานเริ่มนะฮะ บ่ายโมงครึ่งนะครับผมถึง
เสียงเพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติในขณะที่รถเคลื่อนที่
บ่ายสามนะครับแต่ว่าเราออกเดินทางกันนะฮะ <laughs> บ่ายโมงสิบเจ็ดนะฮะกำลังเดินทางไปอย่างเร่งรีบนะฮะโดยคนขับนะฮะเซลตีจัดให้นะฮะ ก็สนใจออกรถไฟฟ้ากับรถบิ๊กไบค์นะฮะ PM Superbike มีครบจบให้ท่านเลือกนะ ตอนนี้นะฮะก็รอรีวิวรถอยู่นะฮะว่ามีพี่ๆสื่อมวลชนมากมายนะครับก็อะไรเนี่ยเซลโอ๊คทำอะไรเนี่ยฮะตอนนี้เป็นการเปิดตัวรถรุ่น Beat นะครับผม Beat สวยมากมีหลายสีราคาเท่าไหร่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดนะฮะแต่ว่าเนี่ยตัวรถก็มีให้ท่านดูมีสีให้เลือกมากมายนะฮะแล้วก็เหมาะกับการใช้งานไฟหน้านี่ตากล้องเราบอกว่าสวยสวยนะฮะสวยมีสามดวงนะฮะเผื่ออีกดวงหนึ่งพังก็ใช้อีกดวงดวงหนึ่งพังก็ใช้อีกดวงรอให้
เปิดวันนี้แหละ
another people น้อยลงนิดนึงฮะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดู
อ่าโอเค
On กุญแจเลยครับ
ปึ๊บ เฮ้ยจอสวย
เห็นปั๊มติ๊กว่ะ
ปั๊มติ๊กมาจากไหน
พอพอ on มาปุ๊บมันจะขึ้นตัว park mode อยู่นะครับ
ครับผม
อ่า ให้เรากำเบรกแล้วก็กดปุ่มตัว P พอกดปุ่มตัว
เบรก
P ใช่ครับ มันก็จะขึ้น ready อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว ถ้าในกรณีเป็นเกียร์ก็บวกลบนะครับ ก็จะเริ่มจะมีตั้งแต่ Eco Normal แล้วก็ Sport
ครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็น Cruise Control Cruise Control ก็คือล็อกความเร็ว ถ้าไปปุ๊บมันจะมีเกียร์เกียร์ R เกียร์ D ถ้า D ก็คือเราจะเดินไปข้างหน้า แต่ถ้า R ก็คือถอยหลัง ระบบถอยหลัง
เจอกับ อี วี ทุกรุ่นเลย เวลาเราความที่เราขับรถเกียร์รถอะไรอย่างเงี้ย เวลาโค้งเลียเบรกอะเลียเบรกได้ แต่ อี วี เป็นทุกรุ่นเลยไม่รู้เป็นที่ระบบเขาทำมาหรือว่าอะไรนะคือเวลาเราเลียเบรกเข้าโค้งจะเทโค้งหรืออะไรเงี้ย
อ่าใช่
รอบมันหาย มันบิด มันเมื่อกี้เห็นไหมมันจะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่า คือมันมันเข้าโค้งไปแล้ว แล้วพอเราจะออกโค้งแล้วเราเติมคันเร่งอะมันหายไปเลย <laughs> มันบิดไม่ออกเลย แต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่ามันคือรถ อี วี
อ่า
มันคือความปลอดภัย คือเราจะมาเทโค้งเหมือนบิ๊กไบค์มันไม่ได้อยู่แล้ว
โอ๊คไม่ยกล้อนะไม่เอานะ
อ๋อ
ไม่เอา
ลองลองคนซ้อนเหรอ จะลองซ้อนเหรอ
ซ้อนไงอยากรู้
ใส่หมวกกันน็อกไหม
คนซ้อนต้องใส่หมวกกันน็อกไหมฮะ
คนใส่นะ คนใส่นะ
เพราะเดี๋ยวเวลาถ่ายรูปออกอะไรกัน
PM Superbike นะฮะจากร้าน พี เอ็ม นะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา test drive นะครับผมรถของ i-motor นะครับทั้งสามรุ่นนะครับรุ่นแรกจะมีเอ่อ Beast นะฮะแล้วก็จะมี
บีส
Vapor นะฮะแล้วก็น้องเล็กสุดจะเป็น Thunder นะครับ feeling การขับขี่นะครับเซลโอ๊กได้ test drive ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะถามเซลโอ๊กว่าเป็นยังไงนะฮะเริ่มที่ตัว Beast ก่อนเลยนะครับเซลโอ๊กเป็นยังไงฮะ
สำหรับตัว Beast นะ ช่วงล่างเขาให้มาเป็น เค วาย บี แล้วด้วย คือช่วงล่างมีแบรนด์มียี่ห้อชื่อดังด้วยนะครับ มั่นใจได้ช่วงล่างดี firm ไม่โยน ขับเร็วขับช้าตกหลุมอะไรอย่างเงี้ย firm ไม่โยนไม่เด้งดึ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 งเหมือนโช้คไม่มีเกรดแน่นอน ส่วนเรื่องราคาเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจาะลึกเดี๋ยวรอชมคลิปหน้า คลิปนี้เรามาพูดถึงสมรรถนะเป็นหลักแล้วกัน มีทั้งหมด สาม โหมดด้วยคันนี้ เริ่มที่โหมด Eco เน้น save แบตขับเรื่อยๆ ชิวๆแล้วก็มีโหมด standard โหมดทั่วไปอ่าแล้วก็โหมด power มี สาม โหมดนะ มีเกียร์ถอยหลังด้วย ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับโหมดการขับขี่
แล้วก็ใน feeling ของคนซ้อนนะครับในตัวรุ่น Breeze เนี่ยจากที่ผมได้ลองซ้อนแล้วนะครับตัวโช้คครับโอเคเลยนะครับผมเนี่ยเซลโอ๊กลองลูดกับหลุมถนนไปแล้วนะฮะรู้สึกว่าไม่สะเทือนไม่สะเทือนแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบไม่สะเทือนขนาดนั้น แต่ถามว่ามันทำได้ดีมากในรถผมมั่นใจว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันทำได้ดีพอๆกับรถน้ำมันเลยนะครับแล้วก็เบาะคนซ้อนนั่งสบายมากๆเพราะว่าลองนั่งไม่ไม่ได้เกาะเซลโอ๊กไม่ได้เกาะอะไรเลยนะฮะคือเซลโอ๊กบิดอย่างเดียวเลยฮะก็โอเค รู้สึกว่ามั่นคงแล้วก็แข็งแรงนะครับผมมาที่คันต่อไปนะครับผมเป็น Vapor นะครับ Vapor เนี่ยโดยส่วนตัวผมกับเซลโอ๊กเนี่ยชอบนะอ่าชอบชอบ
ชอบชอบชอบทั้งดีไซน์ทั้งอะไรเงี้ย
ใช่ทั้งดีไซน์ทั้งอะไรเนาะแล้วก็เดี๋ยว feeling การขับขี่เป็นยังไงบ้าง
พูดตามตรงว่าเป็นรุ่นที่ smooth ที่สุด
ว้าว
ในเรื่องของคันเร่งอัตราเร่ง
อืม
smooth ที่สุดเข้าโค้งอะไรต่างๆ มั่นใจที่สุดมันเลยทำให้ผมชอบด้วย แล้วก็ดีไซน์สวยด้วย ข้อเสียมันก็ยังมีอยู่อ่าก็คือบางคนอาจจะไม่ชอบรูปทรงรถที่มันคันโป่งๆเพราะรถมันจะรถมันโป่งๆหน่อยนะ แต่ว่าอ่าเรื่องสมรรถนะเรื่องอะไรเงี้ยก็คือดีดีเลย
อืม แต่แต่ถ้าคนชอบรถใหญ่ๆนะถูกใจแน่นอน Vapor
ถูกใจแน่นอนถูกใจแน่นอน
คือคือในในมุมของคนซ้อนนะครับเบาะของ Vapor เนี่ยจะค่อนข้างแข็งแล้วก็จะเล็กนิดนึงถ้าเทียบกับตัว Breeze นะแต่ว่าในเรื่องของโช้คในเรื่องของโช้คก็ถือว่าทำได้ดีครับในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็การนั่งการอะไรก็มันก็มันก็ดีแหละแต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Breeze นะฮะรู้สึกว่าตัว Breeze ดีกว่าแต่ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่แค่เทียบกับในในในตัว Breeze เฉยๆอ่า
ก็คือจุดแตกต่างกันนั่นแหละ
จุดแตกต่างแล้วก็หน้าจอหน้าจอคันนี้ออกแดดนี่สว่างใช่ไหมเออที่คุยกัน
อ่าจุดแตกต่างกัน หน้าจอ สว่างมากสว่างมากใช่ใช่สว่างมากเห็นชัดออกแดดแล้วเห็นชัด
คันนี้สว่างมาก
แดดจ้าแค่ไหนก็เห็นชัด
มาถึงน้องเล็กครับรุ่น Thunder นะฮะก็เป็นยังไงบ้าง
สำหรับการขับขี่รุ่น Thunder นะ
อืม
ชอบความที่มันเหมาะกับการเป็นรถแม่บ้าน เพราะว่าตรงที่พักขา
ใช่ใช่ใช่
ตรงที่วางขาวางเท้าคนขับอ่ะ
อ่าอ่าอ่าใส่ของได้อืม
มันกว้างมากมันสามารถใส่ตะกร้าผ้า ตะกร้าอะไรใหญ่ๆ ใส่ลัง พูดกันตามตรงใส่ลังเบียร์ได้ ชิวๆแบกสองสามลังได้เลยอันนี้ใส่พ่อบ้านก็ได้เออ
อ่าอันนั้นน่าจะสายพ่อบ้านนะฮะสายพ่อบ้านก็น่าจะชอบเมียใช้ไปซักผ้านะฮะเนี่ยเซลโอ๊ก
ใส่ตะกร้าใส่ลังใส่อะไรเงี้ยกว้างมากแล้วมันสูงแล้วก็แฮนด์อ่ะแฮนด์จับอ่ะมันจะยกสูงขึ้นมาหน่อยมันจะไม่มันจะไม่ต่ำมากแฮนด์จะยกสูงมาหน่อยแล้วขับสบายขับสบายมาก
ประจำ อ่า ใช่ อ่า แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยใส่ตะกร้าได้ด้วยเพราะว่าเขามีรูใส่ตะกร้า
ที่ชอบ ใช่ใส่ตะกร้า ใช่ใส่ตะกร้าใส่ของได้สมรรถนะการขับขี่ก็เหมือนกับสองรุ่นที่แล้วก็คือมีสามโหมด
อืม
อ่าแล้วก็เรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรเงี้ยมันก็คือรถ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 บ้านนั่นแหละอ่า
อ่าเป็นรถบ้าน
จะไม่ได้ช่วงล่างจะไม่ได้ firm มาก แต่ว่าใช้งานได้ดี
ใช่
คุณจะขับลงหลุมขับอะไรเงี้ยมันก็ยังดีอยู่ มันไม่ได้โยนขนาดนั้น
อืม
แต่ว่ามันคืออย่างที่บอกไปมันเหมาะกับรถแม่บ้านพ่อบ้าน
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
อืมประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วก็ใน feel ของคนซ้อนนะคนนั่งเนี่ยคนนั่งซ้อนเนี่ยรู้สึกว่าโอเคครับเบาะนิ่มทำได้ดีเหมาะเหมาะจริงๆนะสำหรับการใช้งานจริงๆนะฮะก็ถ้าสนใจรุ่นไหนนะครับผมก็มันมีตอนนี้มันก็มีสาม สามรุ่นเนาะแล้วก็ตัวเปิดตัวใหม่ที่จะเป็น Breeze นะครับผมราคาเนี่ยยังไม่ทราบนะฮะยังไม่ทราบแต่คิดว่าน่าจะไม่แพงแล้วก็คุ้มค่ากับการใช้งานด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามชมเร็วๆนี้สามรุ่นนี้จะไปอยู่ที่ร้าน PM Superbike แล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำรีวิวแบบเจาะลึกแล้วก็แบบ test drive แบบ advance นะครับเพราะว่าอันนี้สนามเขาเล็กนะเราเกรงใจเขาแต่เดี๋ยวรอไว้มาถึงมือเราก่อน
ใช่ ใช่ใช่ ถึงมือเราเรา
ระเบิดแน่มันแน่ๆ
ซัดแน่นอนแต่ว่าอันนี้อย่างที่เห็นสนามมันค่อนข้างแคบแล้วก็
เออ
ซัดได้ไม่เยอะ
บอกเลยฮะสายซิ่งสายโมนะฮะสายซิ่งสายโมต้องชอบรุ่นเนี้ยผมพูดเลยทั้งสามรุ่นนะฮะแย่งไมค์กันแล้วด้วย
เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราได้รถเมื่อไหร่ เตรียมเจอกันคลิปต่อไป โอเค บ๊ายบาย